กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพปรเมศ จินารวมไทยสร้างชาติสุราษฎร์ธานีนะครับก็หารือนำเรียนผ่านท่านประธานไปสามเรื่องครับเรื่องแรกก็คงจะเป็นปัญหาเร่งด่วนนะครับแล้วก็เป็นปัญหาเรื้อรังแล้วก็ได้พูดคุยกันเมื่อวานนะครับในส่วนของ กรรมาธิการชุดที่ยี่สิบห้าเขาได้สรุปผลการศึกษาแล้วก็แนวทางออกมาเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือในเรื่องของการแก้ปัญหาช้างป่าเนื่องจากว่าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเมื่อวานซืน ผู้ใหญ่บ้านนำทีมไป ขับไล่ช้างป่านะเพื่อไม่ให้เข้ามาทำร้ายพี่น้องประชาชนและก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ มาใกล้โรงเรียนนะครับก่อนหน้านี้ก็นายพรานที่ไปสำรวจเส้นทางเพื่อให้ประชาชนหนีช้างนะครับก็โดนช้างกระทืบเสียชีวิตแล้วก็เมื่อวานซืนก็ผู้ใหญ่บ้านก็โดนกระทืบเสียชีวิตณวันนี้ใกล้ใกล้เข้ามาที่โรงเรียนนะครับก็เลยเป็นปัญหาที่อยากจะให้ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็สภาผู้แทนราษฎรเรานำข้อศึกษาที่ได้ทำมาแล้วยื่นให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งไปดำเนินการนะอาจจะต้องใช้งบกลางเป็นการเร่งเร่งด่วนนะก่อนที่จะเหยียบนักเรียนนะครับเพราะว่าในส่วนของ ที่อำเภอท่าชนะนะเดิมทีที่ผมเสนอปัญหามีช้างแค่สี่เชือกณวันนี้ห้าสิบเชือกครับท่านประธานอันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่สองก็เป็นปัญหาที่เกิดจากการทำงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเมื่อวานทางนายกสมาคมและก็ตัวแทนสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบล แห่งประเทศไทยนะครับก็ได้มาพูดคุยเพื่อที่จะให้ปลดล็อกนะครับสองสามประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือในเรื่องของวิธีการจัดซื้อจัดจ้างเนื่องจากว่าช่วงที่เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะหรือว่าช่วงที่เป็นวิกฤตช่วงที่ผ่านมาวิกฤตโควิดนะก็ใช้วิธีพิเศษเพื่อให้ผู้บริหารได้ตอบโจทย์และก็พัฒนาพื้นที่ได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ช่วงเปลี่ยนรัฐบาลก็เช่นกันนะมองว่างบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่จะปล่อยได้ก็เกือบครึ่งปีนะก็อยากจะให้มีการใช้วิธีพิเศษในการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คงจะเป็นเรื่องของ ขอให้ท่านประธานได้ นำเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อ แจ้งคณะกรรมการที่ดินแห่งชาติประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เร่งรัดในเรื่องของการที่จะจัดสรรที่ดินให้กับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลบางสวรรค์เนื่องจากว่าหมดสัมปทานรอนิดเดียวก็คือรอให้ทางคตช.จังหวัดประกาศหนึ่งเดือนแล้วหลังจากนั้นก็สามารถที่จะลงไปรังวัดนะครับแล้วก็จัดสรรให้ชาวบ้านได้อันนี้ขั้นตอนตรงนี้มันล่าช้าก็เลยอยากจะให้มีการเร่งรัดดำเนินการโดยเร่งด่วนขอบคุณครับ